บอกเลยว่าตาเนี้ยของจริงเว้ยยังไงก็ของจริงมึงเชื่อกู
งานก่อน
เปลี่ยนด่านก่อนแป๊บนึง
มึงเชื่อมึงเชื่อกูของจริงแน่นอนตาเนี้ย
เลย กดกดไมค์กดไมค์กดไมค์
กูแบบว่า กูกูโคตรเก่งอ่ะกูแบบของจริงอ่ะ
เอาคุณทำงานอ่ะเมื่อคืนก็
กดพร้อมไหมกดพร้อมไหม
กูไม่ได้ยินเหรอ
ให้เมียมึงเกลียดทำยังไง
อะไรครับเนี่ย
เย็ดผัวมันไงเนี่ยเมียเกลียด
อะไรครับเนี่ย
ไอ้กระตั้งขอเย็ดทีนึงเลย
เป็นไรครับผม
ขอเย็ดทีอยู่บ้านมันเหงา น่าเกลียด
กดตัวอะไรวิ่งวะ
ชิปใจเย็นยังไม่ลงเลย
กูกูอยากลงแล้วกูอยากลงแล้วอ่ะเอาดิ
อ่ะ
เอาลงลงไหนอ่ะ
เอ่อนี่
มึงติ๊กดิมึงติ๊กดิมึงติ๊กก่อนมึงติ๊กก่อนกูจะกดพอดีเป๊ะกับที่มึงลงเลยลงไหนวะมึงมึงอ่านชื่อดิ้
โอ
ลงลง
ขึ้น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 
ขึ้นขึ้นไปไหนอ่ะแล้วแล้วลงลงลงตรงไหน
ขึ้นไปหาพ่อเยี่ยกอฟบนสวรรค์อะ
<laughs> โอมตาย
เฮ้ยดีพ่อตกสวรรค์ไหนตกสวรรค์ไง
โอ้ยก๊อฟ
เอาพ่อมันตายเหรอ
อะไรของมึงวะเนี่ย
เอ้ยแล้วใครที่หนึ่งวะเนี่ยใครที่ใครเบอร์สามวะไปแล้วน่ะ
ใครใคร ก็กูเบอร์สองเว้ย
มิสยูโนหนึ่งเนี่ยมิสยูโนหนึ่ง
เออช่างแม่งเลยปล่อยแม่งตายห่าไปเลยเฮีย
เอาทำไมพวกมึงลงลงลงไหนกันวะเนี่ย
นี่นี่ลงนี่ลงนี่
อ๋อกูกูลืมกูลืมกด
นี่เหรอ
squad เนี่ยหว่ากูเมื่อกี้กูกดไปเล่นทีม
มีคนลงกับกูไอ้ก๊อฟอะไอ้ก๊อฟลงกูไอ้การก็ลงกับกู
เฮียเจอเป่าไว้สาม
เท่ปะ
ที่มึงไม่เคยเล่นเกมเลยไอ้สัตว์
กูก็หาที่ลงไปเลยไอ้สัส
ที่สาม
อ๋ออ๋อไอ้เย้ยอ๋อไอ้เย้ยไม่คนอื่นในก๊อฟมวยข้างบนไม่มีอะไรเลย
เชื่อไม่ใช่มันหลุดเชื่อไม่ใช่มันหลุด มันหลุดปะวะ ทำไมทำไมเลือดมันนั่นวะเลือดมันแบบจางๆอ่ะ
มันรีบยิงกันเหรอวะ
เฮียจางจางเหมือนหน้ามึง
หน้าแม่มึง
หน้าพ่อมึง
เออเหี้ยเออเหี้ย
ใจเย็นครับพี่สวัสดีครับผมเฮ้ยเสียงเสียงคนวิ่งเสียงคนวิ่ง
ผิดเกมอ่ะเนี่ย
ปกติเล่น Free Fire เล่นคนเดียว
เฮ้ยขอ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 โอ้โห
อะไรแค่เลือดคิดมาก
ไม่มีไม่มีปืนเลยอ่ะไม่ไม่มีปืนเลยที่ถือที่มือที่ถือมันมีลูกซองด้วยเขาบอกว่าลูกซองเกมเนี้ยมันมันมันไม่ โอ พี เว้ยแต่ว่า
ย่าได้ด้วย
มัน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 ไม่ค่อยเก่งอ่ะลูกซองอ่ะอันนี้กระเป๋าเวลสองกูใช้กระเป๋าเวลอะไรอยู่วะ มันดูไงวะ
อยู่ที่คนเล่น
ไปไป
อ๋อกูใช้กระเป๋าเวลสองอยู่กูเก็บกระเป๋าเวลสองมาเว้ยว่ามีประโยชน์เอ้ยมันมีที่ไหนกูฟาร์มอยู่วะเนี่ย
ไปไหนดีวะ นี่ไว้กันนี่ไหม
ไปไหนอ่ะ
กลางไม่นู่นไม่นู่นไหม
เฮ้ยพรุ่งนี้ กูว่าจะไม่นอนอยู่อ่ะเฮียคืนเนี้ย
เมืองใหญ่เมืองใหญ่ ฮะ
แบบว่ายันยันเช้า
กูว่าจะไม่นอนเลยครับ
บานาบานาบานา
แล้วปกติกูกด E เป็นกดแบบว่ากดไอ้นี่ไงกด E เป็นคนเก็บ
พาคนเล่นไม่เป็นมาเล่นนะ
เก่งมากเลยเว้ยมึงคอยดูกูดิจ้าเฮ้ยพวกมึงไปไหนกันอ่ะแบบว่าทิ้งทิ้งกูเหรอ
มันจบมันจบไปไหมเนี่ยมันจบพวกมึงไปไหมเนี่ย
ใช่
จบไหน
จบใครวะ
มันจบปีสามเนี่ยไปเที่ยวเขาจะไปเที่ยวกัน
โอ้โหรีบเหรอรีบเหรอ
ไม่ได้รีบไอ้เหี้ยแต่สาระเขาจะ
มึง อ๋อ
นับยอดไว้ไอ้เหี้ย
สาลี่เนี่ย
ไร้สารีเหรอ
แม่งไอ้เหี้ยก๊อฟโคตรเบี้ยวอ่ะวันนั้นอ่ะจะไปทะเลไม่ได้ไปไอ้เหี้ย
โอ้โหไอ้เหี้ยโควิดพ่อกูก็โอ้โห
ก๊อปไอ้สัตว์
เอาคราวนี้มึงอ้างคราวนี้มึงอ้างไม่ได้แล้วนะมึงบอกพ่อมึง
สืบข่าวเหลือเกิน
เออ
ล่วงหน้าเลยก็ได้
โควิดกูก็จะไปทะเลเหมือนกันเว้ยกูกู
ลงนับกี่ ลงนับแปดปีอะ
ตอนแรกกูว่าจะไปเที่ยวกับแฟนว่าไปไปการ
หาพ่อ
ไหนก็ไปไปเหี้ย
ไปลอยแพไปลอยละลิ้วล่องลมพลิ้วพลิ้ว
โอ้ย
ลอย
ใครยิงวะ
พลิ้วพลิ้วพลิ้ว
คาน
การยิงเหรอการยิงเหรอ
ไม่ได้ยิงไม่ได้ยิง
เฮ้ยเฮ้ยเสียงใครอ่ะเอาดิเอาดิอยากยิงว่ะเฮ้ย
ยิงมีคนยิงวะ
เบาๆก่อนดิไม่
ขวา ขวาขวาขวาไหนวะเฮียมันมันใส่ตะโขบมองไม่เห็นเอ้ยมันใส่ที่เก็บที่เก็บเสียงมันมองไม่เห็นไหนวะ
เดี๋ยวเราปั๊มเลือดกัน
ไหนวะ
กูกำลังวิ่งลงมากูกำลังวิ่งลงมา
ต้นไม้ปะวะแดกน้ำครับ
เฮ้ยเจอแล้วเจอแล้ว
ไหนไหนไหนเท่าไหร่
ทิศทิศ
เจอแล้วต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ก๊อฟต้นไม้
โอเคต้นไม้เขียวอะ
เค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 
มันมีต้นไม้สีอื่นด้วยเหรอวะ
กูปั๊มเลือดกัน
อุ้ย
เฮ้ยไอ้เหี้ย
อ๋อตรงนี้เหรอ
ล้มไอ้เหี้ย
ก๊อฟมานี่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 
แรงยังวะ
เฮ้ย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 โอ้กูเกือบกูเกือบแล้ว
มึงอะออกไปสกัดก่อนไหมเฮียมึงช่วยเพื่อน
ไอ้เหี้ยทอมสันทอมสันไม่มีไม่มี scope นะเว้ย
โอ้ยมันมาสองมาสองมันมาสอง
ถอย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 ทับถอยทับ
เออเออกูหิวก่อนแป๊บนึง
มียาใหญ่ปะมียาใหญ่ปะขอยืมยาใหญ่หน่อย
โอ้โหกูดาวเฮ้ยเดี๋ยวกูทิ้งยาให้
ไอ้ก๊อฟขอยาใหญ่หน่อยก๊อฟ
เออ
มึงก็ชุบกูสิโอ้โห
โอ้โหดาวหมด
ไอ้เหี้ย
เกม
เอาละเอาละอย่าไปคิดมากเว้ยมันก็แค่แบบว่าการเล่นแบบว่าแต่ว่า
ไม่เอาไม่เอาไม่
เออ
เราแบบมา warm ไง
พูดมากพูดมากมากเลยว่ะก็มาไม่คุยเชี่ยเมียไม่คุยด้วยอ่ะมึง
นอนไปแล้ว
ไอ้กัปตันมึงตายยัง
ตายไปแล้วตายก่อนใครเพื่อนเลย เหมือนกูตายคนที่สองมั้ง
กูเปลี่ยนกูกดไปสามคนกันเมื่อกี้สี่คนนี่
อืม
ถ้าเล่นสามคนแต่แรกก็ชนะไปแล้วเว้ย
กูไก่การเอากดมา กดมากดมา
กูไม่มี
ทอมสันมันใส่ตะโขบไม่ได้หวย
เหี้ยปืนกูแม่ง red dot ไอ้สัส
อะไรคือทอมสันวะที่กูใช้คือทอมสัน
เออทอมมี่ด้วยทอมสันทอมมี่ทอมมี่
แล้วทอมแอนเจลี่อ่ะ
พรุ่งนี้ไม่อยากตื่นเลยวะเฮ้ย
มึงก็ไม่ต้องนอนดิเหี้ย
จำได้เลยตอนนั้นกูนอน
มีคนเมินมีคนเมิน
เพราะว่ามันเป็นแค่ทดสอบเฉยๆ
ก็เฮียแล้วมันมีให้นั่นด้วยเช็คชื่อสัสพบสบท
วันนี้ห้องกูมาวันนี้ห้องกูมาไม่ครบเลยเหี้ยแม่งมาอยู่ยี่สิบกว่าคนอย่างเงี้ย
ห้องกูครบนะเว้ยสักห้องกูครบ
ห้องมึงอะสู้ห้องกูได้เปล่าเออกูได้เปล่า
ห้องมึงทำไมหรอ ทำไมห้องห้องมึงทำไมอ่ะห้องมึงทำไมอ่ะฮะห้องมึงทำไมอ่ะไอการไอการมึงเจอกูดิเจอกูดิมึงอ่ะมึงอ่ะเจอกูดิไอการนี่ไงนี่ไง แม่นปะล่ะแม่นปะล่ะ
เฮ้ยมึงดีๆเป็นงานกันเดี๋ยว
แน่นอนมาดิมาดิ
ตีตีสี่
นี่เลยสามคนนี่เลยมันมันมัน
เออลงนี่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 
ตรงไหนอ่ะมันคือตรงไหนวะ
กระจายกันก่อนนะเว้ยแล้วค่อยๆมาเจอกัน
เกมที่นี่มันเล่นมันเล่นง่ายก็จริงแต่แม่งยิงยากชิบหายเลย
อืม
ฟรีไฟปะล่ะ
เหี้ยก๊อฟอะดูจากตาที่จะได้ที่หนึ่งอะแม่งยิงไม่โดนเลยสัตว์
เออยี่กูงงมากเลยมันแบบ กูยงกูเหล็บเล็งตรงตัวเว้ยแต่ว่าแม่งไม่โดนอะ
ไม่ปืนมันดีดไอ้เหี้ยมึงต้องห้ามเล็งตัว
เมือง เมืองไหนวะ
ในการบ้านหน้าก่อนก็ได้บ้านเล็กๆก่อนค่อยไปบ้านใหญ่
โอเคโอเคอยากเป็นใหญ่แต่เหี้ย
ปล่อยเออไปคนเดียวไป
อ้าว
เออมึงลงคนละที่ก่อนก็ได้มันจะได้มีของ
อืมจะได้แบบไม่ได้แย่งกันเนี่ย
เออเออ
ไม่ครับว่ามีของของมึงอ่ะ
เนี่ยตรงนี้ตรงนี้มีรถด้วยเนี่ยกู
กูน่าจะตายก่อนมีคนลงตรงกู
เออดีแล้วโชคดีเพื่อน
พอดีว่า
กูบอกเลยว่ากูเนี่ยไม่ธรรมดาไม่มีใครสามารถยิงกูได้ทั้งนั้นโอ้โหโดดลงสกไกลเลยเฮียกูมีรถด้วยกูรักขับไปรับมึงได้
เฮ้ยกะ
มึงไปเก็บของกันไปไป
จัดไป
โอเคตะโขบยูซี่ว่ะกันไม่เอาไม่ชอบ
easy แก๊งพวกเรา
ใช่เลยเว้ย
yeah
easy ก็ได้ easy เลยเว้ย
yeah
easy ก็ได้ easy เอ้ย
การคูณสองมากกูเป็นคูณสาม
เอไอ้ก๊อฟกูเก็บกูเก็บคูณหกไว้ให้มึงนะ
กูจะบอกว่ากูมีคูณสี่สองอันมีใครอยาก
ได้ได้ได้
เออเก็บคูณสี่ไว้ให้กู
ได้ไหม มี เอ็ม สิบสี่ M เอ็ม โฟร์ เอ็ม โฟร์ เอ็ม สิบหก ไอ้เหี้ย
มึงบอกใคร
บอกพวกมึงอะ
ไอ้เหี้ยเหมือนกูอยู่ใกล้อ่ะ
โอ้กูกลัว
เอาอยากได้ปะล่ะได้เก็บไปให้กูใจอยู่แล้ว
เออมึงเป็นเสบียงแล้วกันไอ้กัปตัน
อืม
กูคือสาวสาวรัดมิวเว้ยรู้จักปะจากสาวรัดมิวปะ
สบาย แต่แกสาวแหนมอ่ะฮ่า
ครับ
อะไรครับเนี่ยงงจังเลยครับผม
ฮ่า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 
ฮ่าอุ้ยอย่าอุ้ยถั่วยาใหญ่ยาใหญ่
เฮ้ย
อืม
อยู่คนเดียวมันเหงาเปี่ยวหัวใจ
เขียวได้ปะ ขออะไรสัตว์ไอ้เหี้ยแม่งเก็บขุนเขียวไว้หมดเลยไอ้เหี้ยนี่
แนวตั้ง กูใช้แล้วกูมีเท่าไหร่วะเนี่ยกูสูงเขียวเนี่ยร้อยห้าสิบโอเคพอละที่เหลือมึงเอา ชื่อไม่พอว่ะ
กูมีกระสุนส้มอ่ะโคตรเยอะอะแต่ว่ากระสุนเขียวกูมีอยู่หกสิบเว้ย
สองร้อยอ่ะโอเค
เก็บเก็บเก็บเพื่อกูหน่อยดิกระสุนเขียวอะ
โอเคเราอยู่ในวงอยู่
ไปหาเพื่อนเลย
ตรงนี้มีรถอยู่อะตรงไหนวะกูจำไม่ได้วะมีรถอยู่ไหนวะเอ้ยกดผิดกดผิด
เฮ้ย
โทษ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 
ไอ้เหี้ยกูนึกว่าคนในสัตว์
นี่ไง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 นี่เดี๋ยวละ
กูได้ยินเสียงปืนมึงด้วยก๊อฟ
ดูรถ
ไหนคน
รถรถไม่ใช่คนรถรถ
จากบวกคนไปสัตว์
ไปตามมันขับแล้วกัน
ไปทางไหน
ไป เนี่ย
ไปหากัปตันมา
เออ
มารับกูหน่อย
เออ
เฮ้ยมีคนขับรถมาทางกูพวกมึงอ่ะขับมาแบบว่า ดีใจจังเลยอ่ะมีเพื่อนมารับด้วย เกิดมาไม่เคย
โบย
คิดเลยว่า
มึงขับเป็น
<laughs> ทำทำอะไรครับเนี่ย
มึงขับรถเป็นไหมเนี่ยเฮีย ลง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 กันลงลงลง เออจอดสวยเพื่อน
เฮ้ยกูกำลังลงไปเว้ย
เอ้ยทางไหนมี sniper ป่ะเอิร์ธ
ไม่มีว่ะกูอยู่บ้านใหญ่ใหญ่สุดอะตอนเนี้ยกูบอกว่า แบบว่ากูใหญ่สุด
นี่ทำไมมันมีแต่พวก เอ เค อะไรพวกนี้วะลูกซอง
ระวังเว้ยเมืองนี้มีคนนะเว้ยเมืองนี้มีคนนะเว้ยกูมีคูณสี่ด้วยมีใครเอาคูณสี่จากกูไหม
กูมีคูณหกอ่ะเอาขิงขิงขิง
มี red dot เอาไหมมีใครเอา red dot
มีด็อกเลนไหมขอด็อกเลนหน่อย
ฮะ
ตาเฮ้ยยาสวยกูมีด้ามจับตรงนั้น
อยู่เท่าไรไม่พอใจ
เฮ้ยเฮ้ยพอว่ะหมายดีกัน
ไหน
แบบว่าเมื่อกี้ได้ยินเสียงแบบคึกคืนเลยอะแบบว่ามีพลังในการเล่นเลยอะ เฮ้ยเฮ้ยกระโดด
มึงบ้าเนี่ยฮะ
เฮ้ยก็เสียงมึงพออ่ะกูนึกว่าพี่เบิร์ดธงชัย
มันโกหกมึงกันเดี๋ยวเชื่อมัน
อ่ะ
เบิร์ด
ก็ยังพอกว่าไอ้ก๊อฟแล้วกัน
อุ้ยเบา
อู้บอกอู้
สวย
ภาษาอะไร
สวย กูมี scope สามสองอันอะใครเอาวะ
เหี้ยกูเจอคูณแปดไอ้ก๊อฟ
ใช้ไม่ได้ต้องใช้ snipe snipe ใหญ่เลยอะ
ใช่
เหี้ยกูแม่งหลงว่ะไป
มึงก็ตามมาดิเฮียมึงตามจุดบน map ดิสัส เฮีย
<laughs> หลงหลงเฉยครับพี่
ไอ้เหี้ยตี้เราไม่ทันทำอะไรแม่งเหลือสี่สิบหกคนแล้วเหรอ
สี่หก จากเก้าแปดอะ
อยากยิงว่ะเฮ้ยอยากยิงว่ะตอนนี้มีทุกอย่าง
เฮียไม่
ก๊อฟมึงเหลืออะไรให้กูบ้างเนี่ย
เฮ้ยพวกมึงอะ ไปหาคนยิง
ไหนมึงจะให้คูณสาม
เอ อเฮีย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 
เฮ้ยโอ้โหมึงอะไรเนี่ยกูนึกว่าสไปเดอร์แมน
เหี้ยก๊อฟตก
โดนไม่ได้ รอยเฮียอะไรอ่ะ
โคตรโง่
มีไอ้เอ้ยมียาไหม
มี
ยายาแดกอะยาน้ำอะไรพวกเนี้ย
ไม่มี
อืมยาแก้ไอน้ำดำ
ตาเสือดาวอะมาแล้วกูมาเอาแล้ว
ไปละ ที่ก็ไม่มีกระสุนอ่ะอันนี้ก็ใช้กระสุนแล้ววะปืนไรเฟิลยูซีอ๋อเจ็ดจุดหกสองคือเฮียอะไรวะ
สุนดำเปล่า สุนดำป่ะไหนมึงเอาน้ำให้กูตรงไหนอะเนียนกูเนียน
ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยเจอเจออยู่บนบ้านอยู่บนบ้านบนบ้าน บนบ้านบนบ้าน
ไหน มึงบอกเลขมา
อยู่อยู่อยู่ตรงข้ามเลยไอไอไอสามร้อยยี่สิบ
กูไม่มี snipe นะมันไม่ใช่ snipe เฮีย รู้เลย เฮ้ยโดนโดนโดน เฮียมึงใครยิงโดนกูว่ากูยิงโดนวะ
กูยิงโดนอยู่
มันอยู่ไหน
มันมีมันมีสองสองสามตัวอยู่บนเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยเกือบแหก
กูบุกอยู่กูบุกอยู่ก๊อฟกูบุกอยู่มันอยู่ข้างบนใช่ไหม
ใช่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 
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
สวย
สวยเพื่อน
มึงอยู่ไหนเอามึงขึ้นไปเหรอ
เออ
โห
เออ
เออเออ
โหจ้า
กูถึงบอกไงให้รอไว้
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนมันอยู่ไหนจริง
อยู่ชั้นบนอ่ะชั้นบนสุดเลยอ่ะเจอแล้วเจอแล้ว
ตรงไหนวะ
การบนสุดเลยการบนสุดเลยบนสุดเลยอะขึ้นไปจะดาดฟ้าดาดฟ้ากูติดดาดฟ้าดาดฟ้า
เออดาดฟ้าดาดฟ้า
เหี้ยตายดิเหี้ยดูเลือดกูดิ
หิวก่อนดิหิวก่อนขึ้นไป
ฮีนฮีน
มันอยู่ดาดฟ้าอยู่ตอนเนี้ย
มันมันขึ้นทางไหนวะไอ้เหี้ย
โอ้ยกูโดนกูโดน
ตรง ตรงตรงสุดท้ายอะตรงสุดท้ายมันจะมีนั่นเว้ยมันจะมีทางขึ้น
นี่นี่มันอยู่บนฟ้ามันอยู่บนฟ้าบนดาดฟ้าเลย
เนี่ยเออไปซ้ายหน่อยไปซ้ายหน่อยขวาขวามาขวามึงอะ
อยู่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 ทางกูอะอยู่ทางกูอะ
อ๋อได้ได้ละ
มันกำลังเล็งกูอยู่มันกำลังเล็งกูอยู่มันกำลังเล็งกูอยู่เนี่ยมันกำลังเล็งกูอยู่เลยเนี่ย
เออได้ได้เออเออ อุ้ยเฮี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 ยโอ้โห
เฮ้ยมันโยนระเบิดมา
ดาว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 
สวยเพื่อน
สวย
เออ
โอ้โห
เออ
โอ้ยดาวกูดาวไอ้เหี้ยข้างบนอีกตัวหนึ่ง ลิงยิงหน่อยกูตายแน่เลยตายแล้วไอ้เหี้ย
เออ เออด่ะ
กูอยู่กูอยู่กูอยู่
รับชมต่อมันอยู่ข้างบนนั่นแหละอีกตัวหนึ่งอ่ะ
ใช่แต่ว่ากูอะไม่เก่งพอที่จะโซโล่ ก๊อฟ
เหี้ยแม่งมีสองไอ้สัตว์กูไม่เห็น
ก๊อฟมึงเชื่อใจกูป่ะ
อันหนึ่งเออ
เฮ้ยมึงขึ้นไปเลยมึงขึ้นไปเลยให้ให้ก๊อฟให้ก๊อฟมึง
จัดไปไฟกระพริบ
เอิร์มาเอิร์มาวิ่งมาเออ
มันจะมีทางไปข้างหลังใช่ไหม
ไม่ใช่ทางนี้ไปนี่นี่
ไม่ไม่ต้องต้องขึ้นไปก่อนต้องขึ้นไปก่อน
ไม่ใช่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  ซ้ายซ้ายซ้ายไม่ใช่ซ้าย
เออนี่เจอเจอเจอ
กลับหลังกลับหลังกลับหลัง
อันหนึ่งอันหนึ่ง เหี้ยเกาะกูแตกเลยมันศูนย์เลยตอนเนี้ย
ทางไหนวะไอ้เหี้ยขึ้นทางไหนวะนี่เหรอ
นี่นี่ตรงไปตรงไปเออ
นี่นี่นี่ตรงนี้เออนั่นแหละ
นี่เหรอ
ตรงนี้ตรงนี้
นั่นแหละเออ
เออขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปเลยพวกมึงสองคนยังไงก็ได้
เบาๆด้วย
ขึ้นมาขึ้นมา
เฮียยังไงก็ได้มันอยู่คนเดียวอย่าเพิ่งนะ มันอยู่ข้างบนอ่ะมันอยู่ข้างบนตัวนึงอ่ะ
ทางนี้เหรอ
เฮียก๊อฟทำอะไรอยู่
นี่ไง ก๊อฟทางนี้ก๊อฟ ก๊อฟอุ้ยไอ้เหี้ย
นี่ไงนี่ไงไอ้ก๊อฟทำอะไรอยู่วะ
เอา ก๊อฟเงียบ
ไอ้เฮียก๊อฟไอ้เฮียก๊อฟนิ่ง
ก๊อฟเงียบก๊อฟหลุดเอ้า <laughs> เรามาทำอะไรวะการ
เออเฮียเฮียก๊อฟทำอะไรมึงดูดิ
<laughs> ไอ้ก๊อฟ
ไอ้ก๊อฟเฮียก๊อฟนิ่งจังวะ
นิ่งอยู่นิ่งอยู่ยังนิ่งอยู่นิ่งอยู่
คารวะคารวัตหายเลยนะ
กาแฟกาแฟเฮ้ยชื่อชื่อ channel ไม่ใช่เหรอ Steam มันอะ
คีล็อกเกอร์
ล็อกเกอร์ล็อกเกอร์
คีล็อกเกอร์
ล็อกเกอร์ ล็อกเกอร์ฮัลโหล เฮ้ยเฮ้ย มึง
เฮ้ย
มึงกลิบมึงดูมุมซ้ายมึงดูมุมซ้าย
เฮ้ย
มึงดูมุมซ้ายล่างมันกริบไปแล้วเว้ยมันมันขาดการเชื่อมต่อไปแล้ว
ทำไม
ไอ้เย้ยจังหวะสำคัญไปซะแล้ว
ก๊อฟ
เฮียกูกึบเลยเฮียกูกึบเลย
ก๊อฟ
กูกูกึบเลย
กูออกไปล็อบบี้อะไร
ยังนิ่ง ยังนิ่งอยู่ เฮ้ย
เหี้ย
ยังนิ่งอยู่